พร้อมเสิร์ฟครับผม เอา เดี๋ยวให้เสี่ยจัดการ อย่ามาใกล้นะ <laughs> เดี๋ยวหล่นปุกบ่ได้กินเด้ <laughs> นี่ครับผม ไก่ต้มน้ำปลา นั่นล่ะ ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับ แลงนี้สิพามาเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาพี่น้อง ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาปรุงรสครับผมบัดนี้ เมนูแซ่บๆ ยามแลงเด้อพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มบักเขียบคือเก่าครับผม นี่ มาลงมือกันเลยครับ กระเทียมพริกไทยครับผม น้ำปลา ครับ ปริมาณเอาเลยเด้อพี่น้อง ซีอิ๊วดำครับผม เพิ่มสีสันจักหน่อย น้ำตาลครับผม นี่ขาดบ่ได้กับผงนัวจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอเคผม รอเดือดใส่ไก่ครับ มาพี่น้อง รอหม้อเดือด ไก่สุกมาตำน้ำจิ้มถ่าครับผม พริก กระเทียม ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับผม โอเคผม ได้แล้ว เดี๋ยวปรุงรสกันครับบัดนี้ มาครับผม น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ
โอ้ยครับ โอ้โห เต็มหม้อพอดี โคตรบอกบอก
นี่ครับผม เมนูไก่ต้มน้ำปลา มาพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม นี่ก็พริกกระเทียมเป็นน้ำอุ่นมาเติมเด้อพี่น้อง ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ เอาเกลือใส่ไปหน่อยนึงเด้อ ปลา น้ำตาลครับผม ตาล ผงชูรสจักหน่อย มะนาวครับ น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลา โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม น้ำจิ้ม รอไก่สุกอย่างเดียวครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งกันครับผมบัดนี้ เดือดปุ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 ด ได้แล้วครับผมเนี่ย
เจ้าแล้ว เจ้าแล้ว
สุดยอดแล้ว อ่ะ พร้อมเสิร์ฟครับผม เอา เดี๋ยวให้เสี่ยจัดการ อย่ามาใกล้นะ <laughs> เดี๋ยวล้นปุกบ่ได้กินเด้ <laughs> เออ นี่ครับผม ไก่ต้มน้ำปลา เออ นั่นล่ะ โอ้ ไอเข้ากล้องพี่น้อง เอา ครับ เออ สุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้ พร้อมครับผม น้ำจิ้มพร้อม ไก่พร้อม มาบัดนี้ แซ่บๆ นำกัน มาครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไก่ต้มน้ำปลา น้ำจิ้มก็พร้อม
สีสันครับ โอ้ย แน่นเลยครับผม แต่เห็นไก่ละถั่วยังได้สิกินเบิดสองคน
เปื่อยแน่นอน นี่พี่น้อง
เมื่อไหร่ นี่ว่า โอ้ย สุดยอด คนเนื้อ
โอ้ย เนื้อดี เนื้อดี เอา สีกินรส
คือหนังจีนนี่เนาะ
หนังจีน
เปียพอดีเลยเนี่ย โอ้ ฮ้อนเลยครับ ยังฮ้อนเนี่ย พอดีเนาะ
สุดยอดพี่น้อง
ยอด ยอด แซ่บ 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 โอ้ แซ่บ บ่เค็ม บ่เค็ม บ่จืด ของมันไก่คือแซ่บเนี่ย แซ่บครับ
เนื้อหนังอกมันเนี่ย
ไม่กินมัน
เต็งตึงเลย เนี่ย หนังมันนี่แหละเนี่ยมันแสบ เนี่ยมันมัน
ว่า ก็เลยตลอดอยู่มัน
อืม
กินนะยังมีแต่ผู้ใจจอย ตั้งแต่เฮ็ดมาเนี่ยน้ำหนักบ่ลดจักเที่ย กินนี้หรอกเป็นกี่บักตึกเบิดเลยคือ
ไก่อ้วนดีแต่ว่าไก่ตลาดเนี่ยเนาะ ไก่ซีพีป่ะ
เจซี่พี่ สุกเบิดหน่อย
ถูกแล้วเนาะ
อะไร
อืม ก็จีอยู่เส้นเนี่ย เส้นอ่างทอง ไก่ต้มน้ำปลา ช่วงนี้บ่มีเลยเหรอหายไปหมดเหรอ ก็จีขายข้างทางหลายเด้ แถวอ่างทองสิงห์บุรี ช่วงนี้คือบ่มีว่ะ มีแต่โรตี
บัดเขาขายนะเขาขายหน่อยๆคือแซ่บอยู่ ก็แซ่บเด้อครับแต่มันหลายบ่ กินละท้อ
ขายอยากกินส่วนขายตัวไก่ต้มน้ำปลาต้มเป็นตัวก็มีหรอวะตลาดนัด
แม่น เขาต้มเป็นตัวล่ะเขาก็มาแยกขาย
เออ
มาผ่าขาย
มันสับเนาะแต่ว่าบางคนมันกินบ่เบิดจริงๆนะเนาะ
แม่น
ซื้อไปหลายกินบ่เบิด
เรา
เอาแต่ขานี่นะ ขามันมาต้ม
ขาเนี่ยนะพกเนี่ยแหละแต่ผู้มัก
อืม
ก้นกับมักอกเนื้อมันหลาย
สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอาล่ะ เอากินหัวไปซะ เอ้ครับผม เอาเดี๋ยวทำนี่ละไก่ต้มน้ำปลา
โอ้ยแซ่บ
มีแกงหน่อไม้มานำ
ตอนแรกว่าสิบ่เบิดเลยนะ
<laughs>
กินไปกินมาเบิดเลยเหลือแต่หัวมัน
เออ โอเคครับผมเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมักฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้พอกันนะครับสวัสดีครับ